สวัสดีครับ พี่ๆทุกคนครับ วันนี้ผมเอาสมเด็จพิมพ์เก้าชั้นมาให้ชมนะครับ นะครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆนะครับ ของหลวงปู่เชื้อหรือว่าหลวงพ่อเชื้อวัดศรีทุ่งทองครับ น่าจะประจวบนะครับ กิ่งอำเภอสามร้อยยอดครับผม นี่นะครับ เนื้อแห้งๆเลยนะครับ สวยๆเลยเดี๋ยวผมให้ดูด้านข้างนะครับ นี่ครับ เนื้อนี่แห้งกริบเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปชมด้านหลังนะครับ นี่ปั๊มตาวัดไว้ด้วยครับผม นี่ใครที่ชอบพระนี่ครับเก่าๆแห้งๆแบบนี้ครับ สวยงามเลยครับผม เห็นพ่อบอกว่าท่านชอบทำแจกในงานกฐินหรือว่าอะไรนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจทักมาได้นะครับ รายละเอียดการติดต่อผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ สวยมากครับ นี่ครับผมนับแล้วครับเก้าชั้นครบครับ สวยๆเลยนะครับ